มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ในหลวงพระราชทานขาเทียมที่ดีที่สุดในโลก แก่ทหารสามนาย เพจข่าวทหารได้โพสต์เผย ในหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานขาเทียมที่ดีที่สุดในโลก ให้แก่ทหารที่ได้รับบาดเจ็บขาขาด รวมจำนวนสามนายได้แก่ หนึ่ง ร้อยตรี เกียรติวงศ์ สถาวร สอง พลทหารธนพัฒน์ หุยวัน สาม จ่าสิบเอกพิชิตชัย บุญชูล่า โดยมีพระราชกระแสรับสั่งว่า เป็นทหารที่มีคุณภาพมีไฟ ของกองทัพ ทั้งนี้ หากเขาไม่อยากทำงานไลท์ดูตี้ก็อย่าไปบังคับเขา ให้เขาได้ฝึกและทำงาน หน่วยรบตามใจอยากต่อไปได้ ในหลวงพระราชทานขาเทียมที่ดีที่สุดในโลก ให้แก่ทหารสามนาย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ